เจอดักทางไว้ไม่ให้ไปนี่ลังกาด้วยอันแน่นี่ เอาละครับก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่องของนายฟัตเตอร์คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือเราก็กลับมาอยู่กันในช่วงของไม่ขัดจัดให้ by WWE ทู เค ยี่สิบสาม ครับ เอาละครับแมตช์นี้ครับมา ออกมาก่อนเลยครับผม
Following contest,
จากมาดริดสเปนครับ
making his way to the ring,
เขาคือ Axiom ครับ
Madrid, Spain, weighing in at one hundred fifty-four pounds.
คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของ Axiom แล้วนะครับ คลิปแรกก็เจอกับ Rey Mysterio ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าวันนี้ Axiom จะเจอกับใคร แต่ผมว่าหลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเพราะว่าปกคลิปหรือว่าชื่อคลิปมันก็บอกอยู่ว่าเจอกับโคดี้โรดครับ <laughs> นะ เออ นะครับผม ขอบคุณน้องสอนศักดิ์หรือว่าน้องซีคนดีคนเดิมด้วยนะครับ ที่ขอแมตช์กันเข้ามานะครับผม สำหรับใครที่อยากจะดูแมตช์ใครเจอกับใครนะครับ ขอมาได้นะครับผม เดี๋ยวถ้าจัดได้จัดให้ครับ ไม่ขัดจัดให้อยู่แล้วครับ มาครับ รอครับ รอคู่ต่อสู้ก่อนครับ Axiom มา และคู่ต่อสู้ของ Axiom ครับ คนนี้เลยครับ นี่เปิดตัวอย่างอลังการครับ แน่
Cody Rhodes has returned.
ออกมาแล้วนี่ดูครับแต่งตัวครับ ชุดโคตรเฟี้ยวครับ คนดู นี่ฮึกเหิมฮึกเหิมครับ
W W E.
ถ้าเปลี่ยนกิมมิคคือแบบว่าแกเปลี่ยนไม่ได้แล้วครับกิมมิคเพราะแกนี่สัก กิมมิคแกไว้ตรงคอครับ นะ และกิมมิคของแกก็คือ The American Nightmare Cody Rhodes ครับ จากจอร์เจียครับ ลูกชายของ The American Dream Dusty Rhodes ครับ แล้วก็ยังเป็นน้องชายของ The Natural Dustin Rhodes หรือว่า Goldust อีกด้วยนะครับ สำหรับ Cody Rhodes ครับ
Corey, I will never forget
นี่
that you and I had the opportunity.
แม่ ก็ชัวแชมป์ไปครับสำหรับโคดี้ครับ ขออนุญาต spoil ขออนุญาตบ่นหน่อยเกี่ยวกับ WrestleMania ที่ผ่านมานี้นะครับแม่ เจอกับ ท่านผู้นำครับ โรมันเรนครับ ชิงแชมป์ WWE Universal นะครับ หรือว่าแชมป์ Undisputed Champion ครับ นะ แพ้ไปครับโคดี้โรส โดยการช่วยเหลือจากโซโลซิควาครับ แล้วก็ดีอูโซครับ เข้ามาป่วนแมตช์ใน วันนั้นนะครับ พ่ายแพ้ให้กับท่านผู้นำครับ แล้วพ่ายแพ้เสร็จใช่ไหมศึกรอหลัง WrestleMania ครับ บล็อกเลสเนอร์ครับ ขอร่วม tag team ด้วยครับ สุดท้ายเจอบล็อกกระทืบครับอะละงงครับโคดี้โรส เป็นอะไรไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้ช่างมันเถอะครับ เรากลับมาที่ตัวแมตช์กันดีกว่าครับ Axiom เจอกับโคดี้โรสครับ มา แอ็กเซียมเล่นงานก่อนครับไม่รีรอเมื่อกี้เตะหน้าอกหน้าใจแล้วก็ตามด้วยกระทืบใส่แขนครับ อีกรอบหนึ่งครับซ้ำไปตรงแขนครับเป็นข้อศอกฮะกรรมการครับนับหนึ่ง ได้แค่หนึ่งเดียวครับหนึ่งเดียวเท่านั้น โคดี้ครับ เล่นงานแล้วก็ตบนี่เลยครับตบปลายคางแล้วก็จับแอ็กเซียมมายังไงต่อ จับเสียบเข้าล็อก ดี ดี ที ครับ ยังไง front face lock เข้ามา จับยกครับ suplex suplex ไปหนึ่งทีครับกวักมือบอกขึ้นมาเร็ว เร็วๆ อาจจะศอกหลบได้ครับโคดี้ springboard dropkick ครับจากเส้นที่สองฮะ จับแอ็กเซียมมาตบหน้าเลยนี่หมั่นไส้จับกดทันทีใดนับหนึ่งได้แค่หนึ่งเดียวฮะยังไม่สองหรือว่าสามครับผม กิ่งทะลงทะล่างไปข้างล่างโคดี้กระโจนเล่นงานโอ้โห suicide dive ครับ เมื่อกี้ครับเหมือนจะหัวโขกหรือเปล่านะอันตรายนะท่าเมื่อกี้เหมือนโคดี้จะลงเอาหัวลงฮะแต่ช่างมันเถอะครับมันก็แค่เกมครับนี่เลยครับใส่ Final Cut ครับ ท่าของพี่ชายครับอย่างดัสตินโรสหรือว่าโกดัสนั่นเองครับ
Axiom to take on opponents when most
จับยกมาใส่ครับ เป็น Goldbuster ครับ
Axiom possesses an incredible calculating
เอาศอกใส่ครับโคดี้โรสโดนไปครับโดยแอ็กเซียม กรรมการนับครับเขาเอาฮะนับห้าแล้วครับถ้าถึงสิบยังไม่ขึ้นมาก็ปรับแพ้ไปครับ จับเหวี่ยงไป แอ็กเซียมขึ้นบนเวทีครับโคดี้ว่าไง โคดี้ตามเข้ามาครับยังไงต่อ ประกันแอ็กเซียมจับเหวี่ยงโคดี้ ทุ่มเลยครับ headlock takedown วิ่งมาครับยังไงจับโคดี้จับเหวี่ยงไปเด้งเชือกแล้วก็ arm drag ครับหนึ่งทีสวยๆงามๆโคดี้ลุกขึ้นมาแล้วก็จับเหวี่ยงแอ็กเซียมไปเด้งเชือกมาโคดี้ว่าไงจับ snap power slam สวนกลับไปฮะเป็นยังไงล่ะพี่น้องนี่เออ ตัวเล็กกว่าเยอะครับสำหรับแอ็กเซียมฮะ รู้สึกว่าโคดี้แกจะแบบว่าจะตัวหนากว่าเดิมนะซึ่งสมัยก่อนแกตัวเล็กกว่านี้นะ แกไปอัพหุ่นฟิตหุ่นมาครับตัวหนากว่าเยอะเลยครับสมัยก่อนนี่ตบหน้าด้วยครับไม่พูดเยอะเจ็บคอครับกระทืบเข่ากระแทกครับ knee drop จับพลิกกดมานับกรรมการเร็วนับหนึ่งอ่าจับเชือกกรรมการโอ้โหกรรมการเพิ่งเห็นนะ จับเชือกแล้วยังนับสองอีกฮะ เจอต่อยครับเจอต่อยใส่ครับกระทืบซ้ำ จับเอาขึ้นมา ล็อกคอ Reverse เอส ที โอ ครับหรือว่า Dark Matter ครับเป็นท่าตอนใช้กิมมิคของ Stardust ครับ ขึ้นเชือก Diving Elbow Drop ครับเส้นที่สามมาลงมา กด Axiom กรรมการวิ่งสไลด์มานับหนึ่ง สองอือหือได้แค่สองฮะ ได้แค่สองยังไม่สามครับ จับ front face lock ยก suplex ครับ กระทืบครับเล่นงานใส่แอ็กเซียมจับแขนมายังไงต่อครับ ดีดครับ monkey flip ครับ แบบแขนเดียวครับ อ่าติดเชือกครับ กระทืบใส่แขนครับผม จับเอาขึ้นมาต่อยต่อยเตอปัด ยังไงแอ็กเซียมนี่ลีลาครับเล่นงานเจอศอก วิ่งมาซ้อนเจอ ดี ดี ที ครับเจอดักทางไว้ไม่ให้ไปนี่ลังกาด้วยอันแน่นี่ นึกว่าจะทำท่าของสตาร์ดัสครับ เข่าครับ knee drop ครับ กดนับ หนึ่งสองไม่ได้ครับได้แค่สองยังไม่สาม
How in the world did he do that?
มา
Taking this outside. This could be good.
จะ วิ่งมาแล้วครับโคดี้วิ่งวนนะฮะจับแอ็กเซียมไปไหนครับ ยกมา suplex toss ครับ เป็น suplex แบบเหวี่ยงฮะ กรรมการครับประกอบไปด้วยคอรี่เกฟไมเคิลโคแล้วก็ไบรอนแซกตันครับ
Impressive sequence from
มา ตบ ต่อยจับมาตุ๋ยท้อง ต่อยเจอตบคืนครับโดยแอ็กเซียมแอ็กเซียมจับ uppercut ครับเป็น European uppercut กรรมการนับห้านะครับโคดี้วิ่งมาสอกใส่แอ็กเซียมครับหน้าแตกก็แต่ไม่เห็นเลยเพราะแกใส่หน้ากากครับผม จับขึ้นมาครับกรรมการนับหก จับเหวี่ยงไปโคครับบันไดไม่ใช่บันไดผู้ผิดครับเสาครับแม่ขออภัยไม่ได้พากนานครับตื่นเต้น จับเสียบมาเลย ดี ดี ที ครับ ใส่เป็น Cut-Throat ดี ดี ที ครับ
It's a very effective and vulnerable spot to target. He'll take things into the
กรรมการนับเก้าครับโคดี้แกใจดีบอกไม่เอาครับไม่อยากให้เขาเอาครับ ลงมานับหนึ่งครับ Russian Leg Sweep ครับโดยโคดี้โรส จับเอาแอ็กเซียมขึ้นมายังไงต่อครับประกันจับอัดไปกับบันไดเหล็กฮะ ทิ้งศอกแบบสวยงามครับตามท้องเรื่อง กรรมการนับสามครับโคดี้ว่าไงจะขึ้นไหมไม่ขึ้นนะเดินวนหนึ่งทีแล้วก็เดินมาหาแอ็กเซียมครับจับแอ็กเซียมขึ้นมาแล้วยังไงต่อ อ่าลีลาครับตั้งท่าอันแน่ขึ้นดีกว่าครับบอกมาเจอกันข้างในดีกว่า แอ็กเซียมเข้ามาแล้วครับ แอ็กเซียมจับโคดี้เหวี่ยงอัด turnbuckle ตบบล็อกได้เจอเตะครับ จับเอามาครับเสียบ underhook แล้วยังไงต่อจับยกลงมา อือหือปักพื้นลงไปครับ เป็นกึ่งกึ่ง underhook piledriver ครับ clothesline สวนกลับครับโดย Axiom เอาแล้วครับ Axiom มาแล้วครับ Axiom จับแขนโคดี้แล้วก็ยังไงหักแขนเนี่ยครับ ใส่เป็น armbar ครับ armbar ครับ แล้วก็ปล่อย จับโคดี้ขึ้นมา ใส่ครับ submission ครับเป็น Octopus Hold ครับ ถ้า submission ครับ Octopus Hold แต่โคดี้ครับไม่ยอมครับโคดี้พลิกกลับได้ clothesline ครับมาแล้ว clothesline ยังไงต่อจับขาได้ leg sweep ซะเลยนี่โคดี้บอกมาแล้วมาเลยโดนแน่ๆ จับลากแอ็กเซียมไปไหนครับ ลากมาจัดที่จัดทางไว้ก่อนแล้วยังไงต่อกดมันสิครับรออะไรกรรมการนับหนึ่งสอง สามครับอะไรวะเนี่ยจบแล้ว <laughs> จบง่ายไปหรือเปล่า ยังไม่เห็นใส่อะไรเลยครับถ้าไม่ตรงถ้าไม่ตายครับแมตช์นี้จบไวก็จบไปเลยครับ โอ้ย <laughs> replay ครับดูครับ ใส่แค่ clothesline สองรอบแล้วก็ตามด้วย leg sweep ครับไปง่ายหรือเปล่าครับแอ็กเซียม เนาะ replay ครับของวันนี้ครับ นี่ครับ The American Nightmare ครับโคดี้โรส เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะขอใครเจอใครแมตช์อะไรศึกอะไรเป็นยังไงนะครับขอมาได้เลยครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับผมไว้เจอกันสวัสดีครับ